ค่ะโอเค
เอายอมนี้มันจึงเยอะนี่ถ้าจะถ่ายนี่ยอม
ป้าทำไมได้หน่อใหญ่เยอะมากเลยคะน้องพิมมี่ใส่อะไรไปใส่น้ำจุลธาตุเหรอคะ
ใส่ใจใส่ใจ
จุล ธาตุแล้วก็
ใส่
ใส่ใจ
อ้าโบโบทั้งนั้น
ใส่
โอ้โห
เลย
ใส่ใจ ใส่ใจ
เออ
โอ้โห
โอ้โหกำลังกำลังปุลุปิลิ
ปู ปูลูปิลี่เนาะ
อู้
โอ้โห
ใส่
ใส่ใจค่ะ ใส่ใจ
ใส่ใส่แกบ
โอ้
มีแต่ปุรุปิลี่ทั้งนั้นเลย
ใส่แกบเลยเมื่อกี้อ่ะ
อุ้ยกำลังปุลุปิลิ
เป็นว่าเรียกว่าเรามาชมสวนกันนะคะวันนี้
ใส่แกบด้วย
เออ
เมื่อกี้ใส่แกบไป
ว้าเดี๋ยวเราส่งในไลน์กลุ่มหยอกหยอก เอฟ ซี ไปหน่อย
ก็เหมือนกันไปหมดเลยแหละ ก็
หนอมันกำลังแทง
ว่า กำลังกำลังปุลุปิลิ
คือมันเป็นอย่างนี้ทั้งแปลงแหละค่ะ
ลูกปลิ
จบไหม
ใช่แล้ว
คือมาปลูปลิ
คือพูดง่ายๆว่าปีหน้านี้เจ้าหา
มาก ว้ายปลูปิลิ
ขอไปแล้ว อ้าวใส่เงิน เจ้าอย่าถ่ายคอยเด้อแม่
เฮ้ย นี่มัน
อ้าวเราผลิตเงินเองนะคะ เราสร้างเงินเอง ใช้เอง เราอยากได้หน่อใหญ่ๆก็ เราผลิตเองเลย
เจ้าอย่ามาถ่ายตูดคอยเด้อแม่จัน
เดี๋ยวจะจะมาถ่ายยายมนน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะจะเอาของ
อ้ายมาดูไปดู
เดี๋ยวจะเอาของ
ไปดูหน่อนู้นหน่อยนะ
เดี๋ยวจะ
อะไร
เอาของอะไรแบบนี้เอาของอะไรเล็กๆมาใส่กระเป๋าตรง
ไหน
ดูดู
นี้หน่อย
เออเออเดี๋ยวไป ไปดูดิ อู้น่าปลื้มใจ ทำได้หน่อใหญ่ๆอย่างนี้น่าปลื้มใจเลยค่ะ ดูสิคะ ดูมาดูก่อนนี้มน <laughs> มาดูอู้อู้อู้ลักควาย <laughs> ลักควาย
โอ้ ว้า ตัว ปืด ปืด ปาด ลักควาย
คือไม่ได้ธรรมดา
ลัก
หลัก
นะคะ
ควาย
กล้วย
นี่หลักควายค่ะ
ดูดูดู
หลักล่ามควาย
ไม่ใช่โบ
หลักลากค่ะ
ไม่ใช่โบธรรมดานะไม่ใช่
หลักลาก
แม่นี
โบ
ควาย
่
ธรรมดานะ
คือเป็นหลายแท้
แล้วก็พามาทำไม
ไม่ใช่โบธรรมดานะ
ดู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 ปืดกำลังปุลุปิลิ
คุณน้อยอย่าตื่นเต้นคุณน้อยอย่าตื่นเต้นเดี๋ยวหน่อไม้จะไอ้พวกนี้
ไอ้กระหอกกระแหก <laughs> ปุรุปิลิ
พี่พี่ค่ะพลอยปูรูปีลี่ พี่มี่ว่าอะไรนะลูกปูรูปีลี่ติ
นี่มา
หัวหน้าจุดมาชมลูกไร่นะคะตอนนี้
ดูดูดูมันกำลังปุลุปิลิ
มันมีมดอยู่ตรงรองเท้าอ่ะ
หัวหน้าจุดมาชมลูกไร่
ปูรูปีลี่
หนู ถือไปเหยียบมันอ่ะ
เดี๋ยวจันเจ้าอย่าถ่ายสะโพกไปนะ
เอ้ยเจ้ามันมีมดด้วย
เออต้นไหนเล็กๆเอาออก
โอ้ระวังระวังมด มดคัน
มันมีมดด้วย เจ้ามดมาปีรองเท้าได้ไง
อืม
หนูอยู่ที่ไม่สูงเหรอ
หาซียาก ดูแล้ว
ปูรุ ปูรุปีลี่ติแม่
ปุรุปิลิ
นี่แก๊สเจ้า
ดูสิ ดูสิหนอนี้น่ะ
เจ้าบ่ได้ซี่เขาดอก บ่ได้เงินซี่แล้วดอก
ขอถือหน่อย ไอ้เจ้าหนูขอถือดอกไม้ฝรั่งหน่อย
ฤดูกาลหนาว
ขอถือมันหน่อย
ขอว่าขายซี่ดอกรอบนาขายแต่เอกับบี
ไอ้เจ้าหนูขอถือมา
หนูพิมพ์ไปเลยนะว่ารอบ
นี่จะแชร์ขอ
รอบหน้าไม่เอา C หรอกค่ะเอาแต่
นี่จ้า
A กับ B
ขอหน่อยขอทำไมฝรั่งหน่อย ดูดิ
ถือถือ ปูรูปิลี่ไหมลูก
คุณลูกเป็นดีมาก
ดูสิคะน่าชื่นใจเลยนะคะ
ตื่นใจจัง
อารมณ์ดีเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ทุกต้นนะคะ
แบบนี้
ดูสิคะ
เราจะต้องได้เลย
โอ้โห
ได้แน่เลยยามัน
ดูสิคะ ถ้าเป็นแบบนี้ทุกต้นเป็นยังไง
มีโมเดลแอปแข่งกันด้วยเหรอ
เป็นยังไงคะ อืม
มีโมเดล
ทุกแถวทุกต้นเป็นแบบนี้ไปหมดเลยนะคะ เป็นแบบนี้หมดเลย อืม ตาถึงยังไง <laughs> ฮะ เออ เออ ดูหน่อเขานะคะ หน่อเขาจะอย่างนี้ทุกร่องเลยนะคะ หน่อ หน่อเป็นแบบนี้ทุกร่องเลยค่ะ น่าชื่นใจมากเลยนะคะ